หลายองค์กรเนี่ยครับมีข้อมูลที่มาก แต่คำถามคือเราจะจัดการข้อมูลเหล่านั้นได้ดีพออย่างไร และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมคือใครเป็นคนออกแบบข้อมูลตั้งแต่เริ่มต้น ผมธนพล ผมและทีมงาน SmartG เราทำงานอยู่กับระบบข้อมูลและหน้างานจริง ตั้งแต่ระบบ Data Logger ภาคสนาม ไปจนถึงระบบของการจัดเก็บข้อมูล และระบบของ Solution และงาน R&D ต่างๆ สิ่งที่ผมเห็นเหมือนกันแทบทุกที่เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือระบบเนี่ยไม่ได้ล่มเพราะเทคโนโลยีที่ไม่ดีนะครับ แต่ล้มเพราะข้อมูลถูกออกแบบมาผิดพลาดตั้งแต่แรก EP นี้ผมเลยอยากชวนทุกๆท่าน มาคุยเรื่องของการจัดการระบบข้อมูลที่ดี ซึ่งเป็นรากฐานของทุกการตัดสินใจ ฐานข้อมูลคือหัวใจของระบบสารสนเทศเนี่ยเกือบจะทั้งหมด ข้อมูลทุกชิ้นถูกจัดเก็บและเชื่อมโยง เพื่อนำไปตอบคำถาม รายงานผล และใช้ประกอบการตัดสินใจของผู้บริหารทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเชื่อมต่อกันหมด ถ้าฐานข้อมูลมีการจัดเรียงที่ไม่ดีพอ หรือวางโครงสร้างที่ไม่ดีพอ ไม่ว่าหน้าจอจะสวยแค่ไหน ระบบจะดีหรือใช้งานได้จริงอย่างไร ระบบก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดเป็นการใช้งานระยะยาวได้ ระบบจะต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา โครงสร้างข้อมูลเปลี่ยนบ่อยเหลือเกิน ข้อมูลไม่เสถียร รายงานแต่ละแผนกไม่ตรงกัน สุดท้ายคนในองค์กรเนี่ยก็จะเริ่มไม่เชื่อในข้อมูลที่ได้ และกลับไปใช้ประสบการณ์หรือความเคยชินเดิมๆแทนการใช้งานจริง พลาดตรงที่ข้อมูลถูกออกแบบโดยคนที่ไม่ได้ใช้ข้อมูลนั้นจริงๆ และไม่ได้ออกแบบร่วมกันกับผู้ที่มีประสบการณ์เฉพาะด้านทั้งในเรื่องของ Hardware Solution แล้วก็ในเรื่องของการจัดเรียงข้อมูล เพราะข้อมูลต่างๆมันสำคัญมาก เช่นข้อมูล สิ่งแวดล้อม น้ำ อากาศ พลังงาน และระบบอุตสาหกรรมต่างๆ ข้อมูลเลยไม่ตรงกับความเป็นจริงของแต่ละหน่วยงาน นั่นก็คือปัญหา ฐานข้อมูลที่ดีต้องเกิดจากการออกแบบร่วมกัน ระหว่าง 3 เงื่อนไขคือ 1. ผู้ใช้งานจริง รู้ว่าข้อมูลนี้เอาไปใช้ตัดสินใจอะไรกันแน่ เพื่อที่จะให้ถูกต้องกับความต้องการของตัวเอง 2. ผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูลเฉพาะทาง เข้าใจความหมายและบริบทของข้อมูล 3. ทีมระบบเทคโนโลยี และทีม R&D ซึ่งจะทำให้ข้อมูลเนี่ยใช้งานได้จริงและเสถียร ซึ่งจะออกจากข้อมูลจริงๆ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยข้อมูลเนี่ยใช้ไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับ มันจะเกิดในเรื่องของการใช้งานระยะยาวที่ไม่ถูกต้อง SmartG PPF Data ไม่ได้เริ่มจากคำถามว่าใช้เทคโนโลยีอะไร แต่เริ่มจากคำถามว่าผู้ใช้ต้องการข้อมูลในด้านใดไปตัดสินใจในเรื่องนั้นๆให้ถูกต้อง แล้วออกแบบโครงสร้างข้อมูลให้สอดคล้องกับการใช้งานจริง ตั้งแต่ระบบหน้างาน ไปจนถึงระดับนโยบายของแต่ละหน่วยงาน SmartG PPF Data มองข้อมูลเป็นเส้นเวลา อดีต เราสามารถดึงข้อมูลย้อนหลัง เพื่อเห็นรูป แนวโน้ม และบทเรียนที่เคยเกิดขึ้น เพื่อที่จะนำข้อมูลต่างๆ เหล่านั้นมาปรับเปลี่ยน เพื่อที่จะให้เป็นรูปแบบของการใช้งานจริง ในอนาคตหรือปัจจุบัน ส่วนของปัจจุบัน ข้อมูลจากภาคสนามถูกส่งเข้าแบบเรียลไทม์ทำให้รู้สถานการณ์จริงณตอนนั้น ไม่ต้องรอรายงานไม่ต้องคาดเดา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของข้อมูล ข้อมูลที่ดีที่จะสามารถที่จะช่วยให้เราลดค่าใช้จ่าย แล้วก็บริหารงานได้ถูกต้องคือข้อมูลแบบเรียลไทม์ อนาคตเมื่อข้อมูลโครงสร้างที่ดีเกิดขึ้นแล้ว สามารถที่จะนำไปวิเคราะห์ สร้างการแจ้งเตือนล่วงหน้า และพัฒนาเป็นระบบคาดการณ์ในอนาคตได้ รวมถึงระบบของการจัดเรียงข้อมูล เพื่อที่จะเอาข้อมูลในส่วนของตรงนั้น มาทำเป็นระบบในอนาคต เช่นระบบของ AI Chatbot หรือนวัตกรรมต่างๆ นี่คือการเปลี่ยนแปลงข้อมูลแค่บันทึกเหตุการณ์ ให้กลายเป็นเครื่องมือวางแผนที่ชาญฉลาดที่สุด เพราะการตัดสินใจที่ดี ไม่ควรดูแค่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น แต่เข้าใจว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ตอนนี้กำลังเกิดอะไรอยู่ และถ้าไม่ทำอนาคตขององค์กรจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่มีในส่วนของ Data ที่ถูกต้อง ข้อมูลที่ดีต้องพาเราคิดล่วงหน้าได้ ไม่ใช่กลับไปดูความผิดพลาด ข้อมูลที่ดีไม่ใช่ข้อมูลที่จัดเก็บได้เยอะ แต่คือข้อมูลที่คนหน้างานเข้าใจ ผู้เชี่ยวชาญยอมรับ และผู้บริหารกล้าตัดสินใจในทุกๆข้อมูลที่เกิดขึ้น EP ถัดๆไป เราจะคุยเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลของแต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กร และการเปลี่ยนแปลง Data ให้กลายเป็น Insight เพื่อพาองค์กรและประเทศของเราเดินไปข้างหน้าได้อย่างถูกทิศทางด้วยข้อมูล ในระบบ Smart G